สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามเป้รถสวยอยู่นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆนะครับไปถึง 200,000 ต้นๆเท่านั้นรถราคาประมาณขนาดนี้ผมมีเข้ามาตลอดเลยใครชอบกดติดตามไว้นะครับวันนี้ผมมี Isuzu Dragon Eye นะครับ สวยปิ๊งเลยฟังเสียงหน่อยเห็นไหมครับบางๆเลยนะ เสียงบางมากๆคันนี้ภาษี65นะครับยังไม่ขาดนะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันต่อ สวยปิ๊งจริงๆคันนี้นะครับถึงปีเก่าแต่สภาพดีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมข้างลงข้างล่างซุ้มล้อเป็นไงไม่มีผุนะครับ เห็นไหมดูข้างหลังครับกันชนยังเดิมอยู่เลยนะครับ สุดๆจริงๆคันนี้เดี๋ยวเปิดดูแม็กไลเนอร์หน่อยมีบรรทุกหนักหรือเปล่า เห็นไหมไม่มีบรรทุกหนักเลยนะครับดูใกล้ๆนะเห็นไหมครับไม่มีรอยลากเหล็กนะ เห็นไหมครับ ดูเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่เลย ชายล่างไม่มีผุเลยนะครับรถสวยมากๆเห็นไหมครับสองฝั่งสวยเลยนะเม็ดอาร์คอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันต่อ ไปนะครับโอ้โหกันชนเดิมสนิท เดี๋ยวลองเคาะนะครับลองเคาะหน่อยฟังเสียงเห็นไหมครับ บางทั้งคันครับคันนี้สวยจริงๆผมบอกเลยใครได้ไปไม่ผิดหวังนะ เห็นไหมครับ กระจังหน้าเป็นไงเห็นไหมครับกระโปรงหน้าสวยนะครับกระจังหน้าสวย ขอดูหน่อยสีบางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังคากันบ้างขอบหลังคาเป็นไงมีผุหรือเปล่า ผุจุดนี้นี่น้ำจะเข้านะครับเห็นไหม ไม่มีผุเลยนะดูมุมกว้างหน่อยมุมกว้างเป็นไงเห็นไหมครับไม่มีบุบนะ ลองเคาะฟังเสียง เห็นไหมครับ เสียงหลังคาบางๆนะครับไม่มีโป๊หนานะไม่เคยทำสีหลังคา แคสซีข้างหน้าเป็นไงบ้างเห็นไหมครับ แคสซียังสวยอยู่เลยนะครับรถปีขนาดนี้ยางเยิงยังโอเคอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันบ้างภายในเป็นไง เห็นไหมครับภายในนี้สวยมากเดิมสนิทเลยครับแอร์เย็นปกติพวงมาลัยเห็นไหมครับ เห็นไหมพวงมาลัยเดิมเบาะกำมะหยี่ครับจากโรงงานนะยังไม่ขาดเลยนะครับ แผงประตูเป็นไงเห็นไหมครับไม่มีแตกหักนะ ใต้พรมล่ะสะอาดดีนะครับใต้พรม เห็นไหมครับคอนโซลสวยครับไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ สภาพถือว่าสวยมากๆนะข้างหลังเป็นไงเห็นไหมครับเบาะหลังก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับไม่มีขาดเลย นะครับหลังคาด้านในเป็นไงบ้างสะอาดนะครับแผงประตู สวยนะครับ ต่อไปเรามาดู เม็ดอาร์คกันบ้างนะครับ ที่ผมชี้นะคือเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ เม็ดตรงนี้ต้องอยู่นะ ถ้ารถไม่ชนหนักเห็นไหมครับ ดูซอกต่างๆ เห็นนะที่ผมชี้นะครับ ซอกตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องอยู่นะ ถ้ารถไม่ชนเนี่ย ผมให้ดูละเอียดมากนะครับ มาดูข้างหลังบ้าง เห็นไหมใครดูไม่เป็นก็ดูจากตรงนี้นะครับ ผมเหมือนผมสอนให้เลยนะครับ อย่างนี้ เห็นไหมซอกต่างๆต้องดูนะครับเห็นนะติ๊กเกอร์ที่เขาติดมาจากโรงงานต้องอยู่นะ ถ้ารถทำสีมามันไม่อยู่แล้วนะครับไอตัวพวกนี้ ดูเม็ดอาร์คก็ต้องดูสองฝั่งนะ ดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหมครับ เม็ดพวกนี้นะ ต้องอยู่นะครับ ถ้ารถไม่โดนนะ ซอกเป็นไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดทั้งสองฝั่งครับ ต้องดูละเอียดละเอียดเห็นไหมครับ ผมถ่ายชัดมากนะ ดูข้างหลังด้วย เปิดประตูดูหน่อย ดูเม็ดอาร์คหน่อยครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ทั้ง4บานเลย ไม่ต้องห่วงครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอน เห็นไหมครับ ขอบต่างๆ <coughs> ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ดูภายนอกก็ต้องดูห้องเครื่องที่สำคัญมากนะครับ มันบอกได้เลยนะว่ารถโดนหน้ามาหรือเปล่าอันดับแรกดูคันหน้าก่อน เห็นไหมครับ สีแบบนี้เดิมๆเลยนะเนี่ยลองดีดดูฟังเสียงเห็นไหมเม็ดอาร์คก็ต้องมีนะ เห็นไหมครับจุดอาร์คต่างๆ เพจสำคัญนะครับ ต้องเรียบนะ เพจตัวนี้ ต้องไม่มีการถอดแล้วมาใส่ใหม่นะครับดูที่ตัวถังก่อน เห็นไหมครับ ที่ผมชี้นะคือตัวถัง เห็นไหมครับ ตัวถังถือว่าสวยมากเลยนะ สีเดิมสนิทติ๊กเกอร์ต่างๆ ยังอยู่หมดนะครับนะแม้แต่ตรงนี้ยังมีเม็ดอาร์คให้เห็นนะครับ เม็ดอาร์คมันสำคัญมากนะครับ เห็นไหมข้างบนเป็นไงบ้างเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมครับติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่หมด สภาพคันนี้เดิมสุดๆ ผมบอกเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 ไดเรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องกัน เห็นไหมไม่มีเยิ้มนะครับ มองไปลึกๆนะ ที่ผมชี้นะครับ สภาพเครื่องถือว่ายังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ถือว่าสวยมากนะ สภาพขนาดนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีเยิ้มนะ เจ้าของเก่าใช้ไม่ได้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ รถคันนี้ผมขายอยู่ที่ 168,000 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยนี่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี